วันนี้ก็ มานั่งพูดคุยกันถามตอบนะครับ ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วรบกวนฝากไลค์แล้วก็ฝากแชร์ให้ผมก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเสื้ออันนี้โอเค ผมขอดูนะ อย่างแรกเลยป้ายเดลต้า อันนี้เป็นเสื้อลายพวกมาเวลนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยเป็นของแท้นะครับ แต่ว่าไม่แพง ส่วนนี้เป็น Roger Waters The Wall Live 2010 เป็นของแท้นะครับ อันนี้ของแท้นะครับ แต่ว่าไม่แพงเขาถามมาว่าอะไรมึงขออนุญาตดูนะ เขาถามมาว่าอะไร พี่ครับขออนุญาตสอบถามสองตัวนี้พอมีราคาไหมครับ พอมีนะครับ ส่วนตัวนี้ก่อนเลยนะครับ Pink Floyd นะครับ
We don't need no thought control.
Pink Floyd ตัวนี้ถ้าขายประมาณ300ไม่แพง400ไม่แพง500ก็ยังไม่แพงนะ ประมาณอย่าเกิน500กำลังดี ตัวนี้ก็ประมาณ300-400ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ผมจะบอกประมาณกำลังดีนะครับ ตัวต่อมานะ
ไปจอดทางตลาดจอดที่
รบกวนดูให้ผมทีครับ แท้ไหมครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นวง A7X นะครับ2014 ถ้าผมดูแค่เนี้ยนะครับ ผมอยากจะดูจริงๆ ผมอยากจะดูป้ายเพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี้ยผมก็น่าคิดว่าน่าจะแท้นะครับ คิดว่าน่าจะแท้นะครับ ส่วนราคาพวกเนี้ย A7X เนี่ย ถ้าขายให้ตรงกลุ่มนะครับ บางคนเปิดกระสอบ ขายคนที่เปิดกระสอบก็ขาย300 500 แต่บางคนเนี่ย เอาไปขายกลุ่มคนที่ฟังเพลงคนที่ชอบเนี่ยได้เป็นพันนะครับ เป็นพันหลักพันบาทนะครับ
เก็บเข้าตรงนี้
ผมขายตัว700-800ส่งให้ลูกค้ายังมีคนซื้อเลยนะ ตัวนี้นะครับแลกเปลี่ยนการคนที่ดูอยู่นะครับ
Summon, Lama, doom, lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is.
เขาลูกค้าถามว่าเพื่อนๆเขาถามว่า ตัวนี้อย่างแรกเลยแท้ไหมครับ แท้ไหมครับ ความหมายของคำว่าแท้มีอยู่2ความหมายหนึ่งเลยคือเป็นวินเทจแท้ไหมสองคือเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ไหมผมถามก่อน ตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่านะครับ คนคิดว่าแท้พิมพ์แท้ คนคิดว่าไม่แท้พิมพ์แท้พิมพ์ไม่แท้ พิมพ์ไม่ก็ได้ตรงเนี้ย ลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่านะครับ แท้หรือไม่แท้ลองพิมพ์มาดูนะครับ ใน YouTube ก็พิมพ์กันนะครับ ปั๊มคอ Liquid Blue อยู่ในช่วงราคาไหนครับ Liquid Blue ปั๊มคอก็
เชี่ยมันไม่ชอบดัง
โอเคมีคนบอกไม่แท้นะครับ คุณกันตะพงบอกว่าไม่แท้ คุณโจขวดบอกว่าไม่แท้ คุณซอไซมานุบอกว่าไม่ นะครับอ่ะตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับ เป็นงานที่ไม่แท้นะครับ เพราะว่าเป็นงาน bootleg นะครับ นี่ป้ายนี้ ป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้นะครับ แล้วก็ลายหลังอย่างนี้ ผมบอกก่อนนะ ตัวเนี้ย
ลองมันเยอะนะ
ถามว่า
มันเยอะนะ
มันไม่แท้เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ เพราะว่าในความหมายอีกความหมายหนึ่งคือตัวเนี้ยเป็น รุ่นเก่านะครับ อย่างป้ายนี้ผมจะบอกนะ บางคนจะบอกว่าเป็นตัว 90 เป็นตัว 90 บางคนจะบอกว่าเอ้ยตัวเนี้ยยุโรป 90 นะยุโรป 90 นะอ่ะยุโรปใช่ครับ เป็นงานที่อยู่ฝั่งยุโรปใช่นะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ มันจะ
เอเชีย
เป็นตัวที่อยู่ประมาณต้นปี 2000 เช่น 2001 ถึง 2004 เนี่ยเจอป้ายนี้บ่อยมาก ประมาณ 2001 2002 2003 2004 ถามว่าอายุเสื้อเยอะไหม 16 ถึง 20 ปีอ่ะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีผลิตแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็มีราคานะ มีราคานะ อย่างลายเนี้ย ถ้าไซส์ดีๆ อย่างตัวเนี้ยถ้าผมดูรูปเนี่ย ผมจะมองดูออกเลยนะ ความกว้างความยาวผมดูออกเลยว่าตัวเนี้ยจะออกสั้น นะครับ จะออกสั้น ผมไม่รู้ว่าอกเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันจะดูสั้นๆ เพราะว่าทรงเสื้อแบบเนี้ยถามว่าดีไหมดี แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3,000 ถึง 4,500 เนี่ยประมาณ 3,000 4,000 นะ 3,000 4,000 เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ 3,000 4,000 แต่ว่าถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะครับ สวย3ตีไป3,000 ถึง 5,000 ประมาณเนี้ย3,000 ถึง 5,000 ตัวเนี้ยนะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เอาไงนิโค
ถ้าไซส์ดีๆ ถ้าไซส์แบบอก 23 ยาว 30 อย่างเงี้ย ราคาเกินนั้นแน่นอน 7-8 พันอาจจะได้นะครับ มันอยู่ที่ไซส์ด้วย อยู่ที่สภาพด้วยนะครับ
เอาครับ
คุณสมอลถามว่าแท้ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมดูให้นะครับ โอ้ย ตัวนี้ผมดู ไม่ชัดเลย
น้ำ
119 1 1 1991อ่ะอย่างแรกนะครับ เอาที่ผมเห็นข้อมูลก่อนนะหนึ่งเลยคือรูปภาพไม่ชัดเลย นะเพราะผมไลฟ์สดอยู่ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ผมดูรูปภาพจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ นะเอาตัวเนี้ย ถ้าบอกว่าเป็นงานยุโรป ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงานยุโรปนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นงานเก่า นะแต่ว่าส่วนตัวนี้ผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมต้องไปเปิดดูในมือถือนะครับเพื่อความชัดนะดังนั้นตัวนี้ผมก้ำกึ่ง แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงาน bootleg ฝั่งยุโรป น่าจะเป็นงาน bootleg ฝั่งยุโรปนะครับนะ คิดว่าดูแค่นี้นะ ผมส่งมาให้พี่ดูตัวหนึ่งครับได้ครับ ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะครับ38คนดูนะ จะเริ่มกลับมาไลฟ์แล้วนะ ป้ายเดดโล 3XL โหใหญ่จังเลย นะ อันนี้ขอผ่านก่อนนะครับ อันนี้สอบถามครับ พี่รู้ไหมว่าแท้หรือเปล่ามะเดี๋ยวผมดูให้นะ โอเค อันนี้เป็น Anthrax นะครับ เสื้อวง Anthrax เดี๋ยวพี่ดูให้นะ ถ้าที่ผมดูนะ อันนี้ถ้าเบื้องต้นแค่รูปเดียวนะครับ แค่รูปเดียวนะ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ว่าด้ายเดินเป็นเส้นแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เรารู้ลักษณะผ้า ผ้ามันจะกระด้างกระด้างหน่อย ผ้ามันจะกระด้างกระด้างหน่อย แล้วก็การเย็บตะเข็บจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นไหมมีตอของด้ายหลุดมาตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นรูปตรงนี้ไหมมีตอด้ายแล้วก็เดินตะเข็บแบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างแรกตะเข็บคือตรงเหมือนเส้นด้าย เหมือนกับเป็นจักรเย็บใหม่ตรงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเสื้อจะเป็น detail แบบนี้นะครับ ก็คือเย็บด้วยด้ายสีดำเห็นไหม ก็เป็นการตัดเย็บแบบรุ่นเก่า ใช้จักรรุ่นเก่าอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตอเนาะ เดินด้ายตรงแบบนี้ อันนี้เป็นงานแท้ นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าที่ผมเข้าใจนะ มันน่าจะเป็นงานฝั่ง มันเป็นงานเก่าวินเทจแท้ๆเนี่ยแต่ผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็นงานฝั่งยุโรปนะน่าจะเป็นงานฝั่งยุโรปนะครับหรือไม่ก็เป็นงานเก่าไทยแต่ผมว่าน่าจะเป็นงานฝั่งยุโรปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานฝั่งยุโรปนะครับ น่าจะเป็นงานเก่าฝั่งยุโรปนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ มีความใกล้เคียงกับงานเก่าไทยมากนะตรงนี้ตัวนี้ มีความใกล้เคียงกับงานเก่าไทยมากแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานเก่ายุโรปนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับราคาตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ว่า 1,500 ไม่แพง 2,000 ไม่แพง 2,500 ไม่แพง คิดว่าอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,500 กำลังดีแต่ถ้าใครขาย 3,000 ได้ไหมขายได้ 4,000 ได้ไหมขายได้แล้วแต่ฝีมือคุณนะครับนะประมาณนี้เลยกว่านะครับ คุณเชษฐาอยากรู้ว่า ราคาเท่าไหร่งานอะไรนะครับ ลักษณะงานแบบนี้นะครับสกินประมาณนี้ งานไทยเป็นงานอย่างแรกคือปลอมแต่ว่าปลอมเก่าไหมผมว่ามัน ไม่น่าเก่ามากนะน่าจะเป็นงานปลอมไทยครับเป็นงานปลอมไทยปีไหนผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นงานปลอมของไทยนะครับนะ bootleg ไทย bootleg นะราคาไม่รู้นะราคาไม่รู้ Linkin Park ตัวนี้ของแท้ไหมราคาเท่าไหร่ Linkin Park ตัวนี้นะครับ ได้ป้าย Harness ตัวนี้ ป้าย Harness หรือป้ายเฮนตัวนี้นะครับป้ายตัวนี้นะครับเย็บขอบคอคู่แต่ว่าผมแนะนำว่าป้ายนี้ควรเก็บ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยุคของ 80 ผมพูดให้ตอนที่พี่เริ่มเล่นเสื้อยืดเนี่ยมันเป็นยุคของยุค 80 เสื้อยืดยุค 80 มีป้ายอะไร1ป้าย My Shirt ป้าย Springford ป้าย Royal นะครับ ป้าย โอ้ยป้าย Screen Star ป้าย T Swing ป้าย 3D Emblem คือป้ายยุค 80 แต่ก่อนขายดีมากปัจจุบันเลื่อนมาเป็นอะไรเลื่อนมาเป็นยุค 90 ครับ ยุค 90 คืออะไรมีป้าย Anvil ป้าย Riot ป้ายBrockum ป้ายFruit of the Loom ป้าย Anvil โอ้เยอะแยะมากมาย ป้าย Xme เยอะแยะมากมายนะครับป้ายยุค 90 ปัจจุบันป้ายปี 2000 โมหลายป้ายเยอะแยะมากมายยิ่งราคามากมายอีกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับปัจจุบันเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นงานอยู่ที่ช่วงประมาณ 2,000 ประมาณ 2,003 2,004 2,005 2,006 2,007 2,008 ซึ่งถือว่าเป็น 2,000 กลางต้นๆแล้วอ่ะ 2,000 ยุคเลขตัวเดียวอ่ะนะครับถึง 2010 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเสื้ออายุ 10 ปีกว่านะผมว่าแนะนำตัวนี้ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ เล่นได้นะป้ายตัวนี้เล่นได้นะครับเล่นได้นะเก็บไว้ได้ส่วนตัวนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ Linkin Park ของแท้นะครับ เป็น Official ด้วยนะครับตัวนี้ดีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แพงเพราะว่าหนึ่งเลยบ้านเราเนี่ยยังไม่ฮิตลายแบบลายแค่เนี้ยยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ มันเป็นเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับเสื้อที่ เสลอตอนนี้มันคือเสื้อที่ยังเสลออยู่ แต่ว่าหลายๆครั้งให้คิดตามนะครับ แต่ก่อนเสื้อ 90 คือเสื้อที่เสลอมาก เสื้อที่สวยคือเสื้อ 80 เพราะมันต้องสกรีนแบบนี้ เนื้อผ้าแบบนี้ ตัดเย็บแบบนี้ คุณภาพทรงเสื้อแบบนี้ เสื้อ 90 เสลอ แต่ปัจจุบันครับ เสื้อ 90 จากเสื้อเสลอกลายเป็นเสื้อที่แบบ ขลังอะเสื้อที่ดีราคาหลักแสนหลัก 3-4 แสนมีคนซื้อกันในยุค 90 แต่ก่อนแรปทีเป็นเสื้อแบบ กากสัสๆเลยอะโยนเปิดกระสอบได้โยนทิ้ง เนื้อผ้าไม่ดีไม่รู้จะขายใครฮิปฮอปใครฟังเขาต้องฟังแต่วงล็อกลายหัวกะโหลกอะไรเงี้ยเนาะ ปัจจุบันแพงหลักหลายแสนหลักหลายแสนมีแล้ว แต่ไอ้พวกเนี้ยสาย nu metal ผมว่าในอนาคตอันใกล้นี้ไม่ต้องนานหรอก ผมว่าเดี๋ยวพวกลายเสลอพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมีราคานะครับ จะมีราคา ก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับไป คุณเกรซโกเคยเจอ The Beatles ป้ายนี้มีไหมครับ โอเคนะครับผมบอกก่อนนะครับ The Beatles ลายนี้นะครับ The Beatles ลายนี้นะครับ หน้าหลังแบบนี้นะครับผมพูดนิดนึงนะครับ The Beatles ลายนี้ ถ้าเป็น เอาพูดอย่างนี้ก่อน The Beatles ลายนี้นะครับ มันจะมีหลายยุคหลายสมัย ใช้คำว่ามีหลายยุคหลายสมัย ยุคแรก ยุคกลาง และยุคหลัง ยุคแรกที่เขาผลิตเนี่ยอยู่ประมาณช่วงต้นต้น 90 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณ 93 94 ลายเนี่ยถ้าเป็นมันจะมี2ยุคนะยุคต้น ยุคกลาง ยุคปลาย หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันมีความหมายนะ ความหมายคือบางคนเนี่ยนะครับ เข้าใจผิดว่ามันคือตัวเดียวกันหมด ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าตัวที่มีราคาคือตัวที่เป็นยุคต้น ยุคต้นตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณ93 93 น่าจะ 93 love love ครับพี่ ขอบคุณมากครับ น้องเพชร 93 เนี่ย ทรงเสื้อจะเป็นแนะนำเป็น Fruit of the Loom ตะเข็บเดี่ยว หรือจะเป็นป้าย All Sport นะครับ 93 94ประมาณนี้ All Sport ใครรู้จักพิมพ์เลข1ใครไม่รู้จักพิมพ์เลข2ใครรู้จักป้ายพวกนี้พิมพ์เลข1ใครไม่รู้จักพิมพ์เลข2ถ้าไม่รู้จัก เดี๋ยวจะรูปให้ดู น่าจะประมาณเนี้ยมีคนบอก9 95หรือเปล่าน่าจะประมาณเนี้ยน่าจะประมาณ9 93 94 95เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ แต่เขาเนี้ยตัวเนี้ยมันจะมีอีกนะครับ หลังจากยุคนั้นประมาณผมจำปีไม่ถนัดนะครับประมาณ93 94 95ขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวเนี้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตัวนี้นะถ้าเป็นปีอาตี95นะถ้าเป็นตัว95เป็นตัว95เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ในอนาคตขาย 12,000 12,000ขายได้ 13,000ขายได้ขายได้นะขายได้จริงๆในอนาคตอันใกล้นะเพราะว่า overprint อ่ะไปไกลกันหมดแล้วแต่เขาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีตัวที่เป็นประมาณ1997ตัวที่ประมาณ1997แล้วก็จะมีตัวที่เป็นประมาณปี1999ถึง2000เนี่ยมันมีหลายหลายยุคนะครับช่วงนี้นะครับ ทำให้ราคาตัวเนี้ยที่เป็นตัว All Sport เนี่ยราคาลงเพราะว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกมีต้นมีกลางมีปลาย เข้าใจใช่ไหมไอ้ตรงกลางกับตรงปลายอ่ะมันราคาถูกเพราะทรงเสื้อมันไม่ค่อยดีครับทรงเสื้อมันจะไม่เหมือนต้น 90 มันทรงเสื้อจะไม่ค่อยดี คนอ่ะที่เป็นมือใหม่จะไม่เข้าใจ จะเข้าใจว่ามันเท่ากันหมด ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไปเจอตัวที่เป็นต้นในราคา 8,000 8,500 9,000เนี่ยเขาก็จะไม่ซื้อ เขาจะไปซื้อตัวปลายๆเพราะมัน detail คล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกัน ตัวนี้ผมเลยบอกว่าตัวนี้มีอนาคตแต่ให้เก็บป้ายพวก ขึ้นจริงมันมี Fruit of the Loom มี Fruit of the Loom ก็มี All Sport ก็มีนะครับส่วนใหญ่คนจะรู้จักนะ คุณเด่นรู้จักคุณทีชัยโรจน์รู้จักนะครับนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ถ้าเป็นป้าย Fruit ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณช่วงปลายปลาย 90 ถึงต้น 2000 นะป้าย Fruit of the Loom ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยุคหลัง เป็นยุคหลังนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ผม Offcollector ขอลาทั้งผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ไปนะณเวลานี้ด้วย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ